ที่เขามาหับส้ม ส่องน้องคำนำโชคย่ำตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยหน่อย ไม่ได้แล้วลูก กินแล้ว
คุจิเหล่ากับน้องอาเนย
สวัสดีปะลุงลูก สวัสดีพี่น้องเอาสบกุจิหลอกมาลุดนับกันว่าสิได้หน่อยได้ลายสำใดเนาะ
แมนเออได้คุยมันน่ะ
แม่จะพ้นหยุดตกยังเห็นอยู่นะ
อืม
ว่าน้องอันนี้สิมาอันบ่มานี่นะ เอาลูกเอา
ได้อีกแล้วเนาะ
แม่ได้อีกแล้ว
อืมมันบ่ได้สอนกันบ่
อืมอืมบางหู
มันตายแล้วบ่ ป้าว่าพี่ซะ
ปลาพี่น้ำเนาะ
อืม ขุดหล่อบ่เนยขุดหล่อบ่
โอ้ยจะเทิงไว้ท่านพี่น้อง ตัวแม่เฮ้ยท้องบักใหญ่หนึ่ง
อืม
ว้ายมันแซ่บแซ่บ
คือมานแท้เนยนี่
แซ่บๆนะลูก
แถวในหัวได้ซะเนาะ
ขาวไปผีไปเลยขาวไปเดียว
อ๋อ
มาไปลูกมาพี่มามาห่มไปลูก
<laughs> นี่ลุมคุม นี่ลม โอ้ยเสียมถึกน้องซะ
ลองเตรียมถือได้ลูก
ปะไปห่มทางผู้เนาะไปคุดทางผู้ดู
แม่ไปทางป่าไป
หืม
แค่ดังไร ต้องแค่ดัง
เสียมหน่อยบ่เสียมหน่อยบ่
เอ้าได้แล้วลูกอ่ะ
อืมคือมานแท้
มันกินอ่ะ
อืม
ที่อืม กิน
ปะไปคุดทางผู้ปะ
มาพี่ลูกไปใส่ผมมาพี่
ในใจพ่อในใจเอ้ย
ไอ้ตึกเอ้ย
ในใจพ่อในใจเอ้ย
มันมันพยายจอยแล้วลุงแรมได้ ว่าตัวไหนบ่เห็นหู
แดดแดดเนาะ อดเอาเด้อมันแดดอยู่แล้วอย่าหายเด้อ เห็นบ่นั่นได้จีเราเมื่อขัวกิน
มีดัง
เนาะอืม เมื่อยบ่ เมื่อยแล้ว มาคุดจิเรากับน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้ไปใส่เนาะ
แล้วลูกลูกลูก
กัดเฮาหมูแดงกัดเพิ่น
ป้าป้าแม่อุ้มไปห่มเลยป้า
<laughs> ปะอุ้มไป อย่านั่งเมื่อยแฮง
มาเพิ่นแล้ว อ้าวเถิงมาลูกอ่ะ
โอ้ยใจ
<laughs>
เอาไป เล่นกับควายจิหล่อถ้ามันอด
อืม มันอดลายแล้วคือว่ามันแดดแหละเนาะ
แม่งเลย จิหล่อก็ เริ่มสิดับแล้วจะไปจากนี้แหละเนาะ
อืม ยังไม่ได้ออกมา มัน ยังเกี่ยวขาวพอดีมันเสียออกมา
เอาลูกไปว่าพี่
ปะ ไปยัง ยังยังมาใส่อ้นสิคุดมา ยังยังสบายดีปะลุงหรอบ่
เธอ
ยังใส่ร้อย
ว่า มาเธอ มาเธอ
เห็นบ่มะเขือนะ
เธอเธอ
มาขอ
<laughs>
เธอ เธอ
เอามาละลูกมาละ
อย่าใบน้ำสีปักมือ อย่า
เอ้ย
แมน
ว่าเออ
คุยกับน้องเนยเออ
นี่นี่ของเนยคุดลูกนี่ของเนย
อืม
เพื่อน เพื่อนใจ
อืม
เพื่อน
อืม
แม่ เพื่อนที่นั่น
อืม
อ้วนอีกแล้ วท้องใหญ่ๆ
มาอีกแล้ว
ว้ายมันมันเนาะลูกเนาะ
มันอีกแล้ว มันหลุดบ่าเพิ่นเพิ่นเอ้อเอ้ออยู่ คือมานแท้เฮ้ยอะ
อืม
เอาใส่ของอุ้ยของหน่อยคือมานแท้เนย
มาได้ละอ่อน
อ้าวคือตื่นเธอ ตึ้ม <laughs>
ว้าย โอ้ใช่ไหม
อันนี้อะ
เช็ดตัวเช็ดเช็ด เช็ดเอ็น
มันตื่นเนาะเพราะว่าพ้นมันอัน
ว่างว่าง ว่าง
พ้นมันบ่ตก
ว่าง
พ้นมันบ่ตกสองมื้อพี่น้องเอ้ย
ว่าง
ตื่นหอยก็ตื่นเลย
ว่างว่าง
เดือนขี่เดือน
เดิน
งูงูงู
แมน
นู่ นู่
เอาลูกอ่ะ
นู่
ให้อ่อนควรนะ
ยูยู
นู่ นู่
ยูเด้อนี่เด้อมาเด้อ
ไหนเด้นะเด้นะ ไปะมาพี่
นู่นู่
อืม
นู่ นู่นู่ นู่
เพิ่นยันขี้เดือนพี่น้อง
นู่ เดิน
ยู
ขี้เดือนเพิ่นว่างู แม่นบ่อีลอย
นู่
ลูกยูแห่งลายทั้งแม่นี่ลูก ได้อีกแล้ว
อ้าว
พี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้ว
นี่โตอ้วนพี่น้องเอ้ยไม่น้องเนยสิขัวถั่วใหญ่ๆโดดสิทำได้หลายๆกินแบบแซ่บเด้อ
แม่
ลงกินเลย
อยากให้ปลาลุงกินเด้อเพิ่นนะอยากให้ปลาลุงกินเด้
ขัวจิโร่น้ำเนยนี่
กินก๋วยจิหล่อเด้อกับเนย
นักร้องใต้ดินเด้อปลาลุง อันนี้มาหานักร้องใต้ดินบอกปลาลุงนะแม่ ไม่ใช่หรอว่าเห็นหูมัน เห็นหูแพ้หรอบ่ บ่เห็นซ้ำมา
แต่จิ้มฉันนี่อะไรได้
หืม
อะไร
เนี่ยควายนี่เป็นแปลงกัน อีพี่เนยคุยควายลูกเนยนั่นนี่
อืม
คุดลูกคุด คุดมาก่อน
อืมอืม ฮะบ่อ่าลอยเหือออกเลย มาคุดที่รอพี่น้องเอ้ยหลังจากว่าพ้นบ่ได้ตกสองมื้อเนาะคะก็มาคุดได้เด้ในครัวนี่แม่อันนี้ไปคือบ่เห็นนี่
บ่เห็นใช่เออควายบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
นะพี่น้องครัวที่รอ
นี่นี่นี่
ครัวที่รอเนาะแม่น
อันนี้ก็บ่เห็นเนาะ
ไม่ใช่ไม่
อืม
ตัวหน่อยที่แม่ช่วยช่วย
เออของมา
อืม
มันสิกัดน้อง
ใช่เขา มันสิกัดนอกนะ
เอาลูกมาไม่ใส่ของให้ ไปหัวแตกเป็นคนถือของปะลูกเอ้ย่
แม น
ไปลูก
ดันตัก
เออบ่จัดมาพี่
พอนางพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาเสียมน้ำนางคุดเพราะว่า บ่ให้คุด อันเนยก็คุดพ่ออันเนยโอ้ยเนาะ
สบายดีปะลุงยังลูก
เรียนแก
อืมคุดหล่อบ่
อืม
บอกปลาลุงนะแม่มากินขวหล่อน้ำมาเนยเด้อ
ปะลุงเอ้ยคุณรอน้ำเนยเด้อได้แล้วปะลุง
อืมหวานอีหลี
ที่รอตัวแม่
แม่น
มันได้ตัวแม่
อืม
อืมมันออกเกลือมาได้
ปะอยากไปผูปะ ไปน้ำแม่เนยผูปะแม่ไว้ไปเด้อ
อันเนยอ่ะลูกอ่ะ
อือ
เว้ย
อือเลยอืออือ
อะ ย่านปะเอาเขาไว้เนาะ
ตายตายนะ
อืมเสียไว้เนาะไม่ย่าน
อืม
เขาหน้าเขางามเนาะ เขียว
น้ำ น้ำน้ำ
ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยอยู่ทุ่งไห่ทุ่งหน้าบอนเก้า อยู่หน้าอันเนยบอนเก้าเนาะอันเนยเขาป่าคือเก่านั่นแหละ
โดยบอกบอกปะลุงแม่โดยวันนี้ลูก
บ่ได้ไปทางใดเนาะ
ไปอดลูก
อยู่แต่ไห่แต่อยู่แต่ไห่แต่หน้า
ไปอดนะ ไปอดลูก
อืม
เก่งเก่ง
เก่งอีหลีตบมือตบมือ หลังจากนั่งญาตินั่งจับได้ละบัดนี้ นี่จับได้แล้ว
หาอร่อยนะแม่บ่
อู้
อย่ามาใกล้แม่แล้วสิกินบักเสียแม่ซะแล้ว
<laughs>
โอ้ได้แล้วโอ้ได้ได้แล้ว
โอ้ แม่บ่เห็นจิโร่ลูกเห็นว่าได้แล้วสั่นแท้แม่เขี่ยเข้ามาหอดเทิงเลย นั่งน้ำคุดอยู่บ่ถอย
ให้แน่
ตาดีอะไรอันนี้ได้จ้าบ้านนี่ อืมได้แล้วนี่ตาดีแล้ว
ไปหมดแดงร้ายลูกไปหมดแดงร้าย ตาดีว่าได้แล้วได้แล้วว่าสั่น
เอาบ่เสียมนี่ ฮะ ไปส อย่างไอ้ว้ายคือควายหล่อแท้อันนี้เนาะ จีหล่อมันก็เริ่มอย่างเบิดเลยเนาะเพราะว่า เขาสิฮอดยามเกี่ยวข้าวไว้เด้อเฮ้ยควายนี่นะ
แม่น คอยคุดเจ้าคุดอยู่เนาะ
แม่น
เลยอยากเบิดแล้วถ้าบ่พี่หนาพอ พี่หนาจะสิมีสำนักแล้วมันสิดับเลย
สิมีจังไดเนาะน้ำแตกเก่งเขาจะไปหาได้บักลายนะ
ได้อีกแล้ว
แม่แม่แม่
ดูดู
แม่อ่อนอ่อนเราให้อ่อนนะ
เอาไปโอนลูก จับขามัน
เอานี่
เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเอ้ย
โอ้ย โอ้ยแม่
เอาเลยลูกจับนะ
แม่
จับมา
ได้ได้
ถ้าลูกเอาจับไปใส่ ถ้ามันตกลงแม่นย่าน ใส่ของลูกใส่ของ
อ่ะ
โอเท
อืมเก่งเก่ง พี่น้องฮะก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเฮาสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ
ไปติดตามตอนต่อไปเนาะ
ติดตามตอนต่อไปตอนขัวต่อไปเด้อเฮาสิให้พี่น้องเบิ่งว่าได้หลายส่ำใด อ้าว เฮ้ย
ใส่ของลูกหลาน
อืม นี่ก็ได้ถ้วยหนึ่งแล้วซั่นเลย
น้องเนยกับเหือแตกเหือแตนเลย นั่งหอนมา
พี่น้องเฮาก็สิลาพี่น้องไปแล้วสบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุงบ๊ายบาย
อื ม
มาไหม